สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผม pillager นะฮะ คลิปนี้ผม จะลองมาอยู่ในบ้านแล้วก็ทดสอบกล่องนมวิเศษที่จะวับไปตามสถานที่ต่างๆภายในบ้านด้วย อาทิเช่น คลิปที่แล้วที่ผมลงไปอ่ะ มีสถานที่ตามนั้นแหละ ครั้งนี้ลองทดสอบดิ ว่าถ้าเกิดผมอยู่ในบ้าน เดี๋ยวนี้ผมใช้เวลาไปชั่วโมงละยังหากล่องนมวิเศษไม่เจอเนี่ยไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนอ่ะ มันบอกว่าอยู่ในแถวห้องครัว แล้วมันก็มีอะไรอีกว่า ถ้าเกิดคุณอยู่ใกล้สถานที่นั้นๆมันจะไม่วาร์ปไปในสถานที่นั้นสมมุติ ผมอยู่ใกล้ห้องน้ำมันจะไม่วาร์ปเข้าไปในห้องน้ำแล้ว มันน่าจะไปที่ใดที่หนึ่งอ่ะ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว ใครพี่เลนมาวางไว้ในกระทะวะเนี่ย โอ้โหเยิ้มเลยลูกจะกินได้ไหมเนี่ย ไม่ซึมหมดแล้วเหรอ ลองสวบดูหน่อยแล้วกัน เอาหมดกล่องเลย บอกว่า ให้รอ5 วิ นมวิเศษนี่ถึงจะทำงาน โอเค รอ5 วิฮะ เอาทุกคนครับ ผมโชคดีมากๆเลยครับ ผมวาร์ปมาอยู่ในห้องนอนครับ โอ้ยแม่งโคตรดี นมวิเศษ มันก็มีโอกาสอย่างนั้นถ้าเกิดคุณอยู่ใกล้สถานที่นั้นๆ มันจะไม่วาร์ปไปในสถานที่นั้นๆที่คุณอยู่ใกล้ฮะ ถ้าเกิดผมอยู่ในห้องนอน มันจะไม่วาร์ปเข้ามาในที่เดิม มันอาจจะไปวาร์ปจุดอื่นภายในตัวบ้าน โอเคฮะ มีแค่นี้เลยฮะ ไม่โชคดีไว้วันนี้ สงสัยเมื่อวานโชคยังไม่เต็มเปี่ยมเลยวาร์ปเข้าไปในห้องน้ำ